ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเอาเสียงเบสขึ้นเลยครับผม
คนบ่มีหัวใจ
โอ้ยมันบ่ทันมีเบสนะครับเพลง
เมาให้ตายเจ้าก็บ่รู้ตนชีวิต
ใจเย็น เอาไปพร้อมยังไปเลย
ว่าสิจม คืนแห่งความเหงา
สวัสดีครับผมมีเช่นเคยนะครับกับ PP DIY Channel นะครับผม เมื่อนี้สิมาแนะนำตู้ ซับเบสขนาด12นิ้วหน้าเปิดนะครับ ผมบอแมนสุดอยู่นะครับส่วนเหนียวไว้ก่อน ขนาด12นิ้วนะครับเป็นลูกค้ารายแรกนะครับที่เพิ่นสั่งให้เฮ็ดขนาด12นิ้วโดยใช้ไม้อัดแท้เกรด A ขนาด20มิลนะครับ เป็นหน้าเปิดคันที่เว้าอีกแบบนึงก็เป็นตู้เจบินเอาง่ายๆตู้เจบินนะครับแต่ว่า port ผมนี่สิบ่ได้ใหญ่คือจังเจบิน ตัวนี้ยุบเข้าไปนิดนึงเพื่อความสวยงามนะครับ ลูกค้าจาก ไหนวะอยุธยาเหรอโอ้จำบ่ได้ ลูกค้าเพิ่นสั่งมานะครับแล้วเพิ่นให้ยิงตะปูเกี่ยว ทีแหน่จักหน่อย นะ แล้วก็ผมก็สิพาไปลองฟังเสียงเบิ่งนะครับว่าตู้ขนาดจังซี่12นิ้วนี่โดยที่ใช้ไม้อัดแท้นี่ เบสมันสิ ออกมาประมาณใดนะครับโดยดอกที่ใส่ก็เป็นดอกโม ขนาด12นิ้วแม่เหล็ก180 2ชั้นนะครับผม ตอนนี้ก็ใส่ดอกเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราสิไปต่อสายสัญญาณ คือเก่าครับสเต็ปเดิมต่อสายสัญญาณแล้วก็สิลอง เทสเสียงเบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ต่อดอกเรียบร้อยฮะต่อสายสัญญาณเรียบร้อย เดี๋ยวผมก็ สไตล์เก่านะครับปล่อยเสียงกลางก่อน แล้วก็จังมาปล่อยเบสนะครับเพื่อสิได้เปรียบเทียบระหว่าง เสียงกลางกับเสียงเบสนะครับ
บ่มีหอดสมาธิสิหายใจให้มม คืนนี้ คันบ่มีดีกรีคงสิตายไปแล้วฮู้บ่
อันนี้เฉพาะเสียงกลางนะครับยังบ่ทันปล่อยเบส เดี๋ยวเราสิลองไปปล่อยเบสพร้อมกัน
กี่หน
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเอาเสียงเบสขึ้นเลยครับผม
คนบ่มีหัวใจ
โอ้ยมันบ่ทันมีเบสนะครับเพลง
เมาให้ตายเจ้าก็บ่รู้ตนชีวิต
ใจเย็น เอาไปพร้อมยังไปเลย
ว่าสิจม คืนแห่งความเหงา จนอายเป็นโรคซึมเหล้า คันบ่มีดีกรีจนอายเป็นโรคซึมเหล้าผ่านเราแล้วมันสิเหงาเมาแล้วมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า
เดี๋ยวสิพาถอยออกไปเรื่อยๆนะครับ
เอาหัวใจอายไปย่ำยีเป็นโรคซึมเหล้าอาการ คอยสุรีบ่มีหอดสมาธิสิหายใจให้มง
อันนี้ประมาณสัก6 เมตร
คืนนี้ คันบ่มีดีกรีคงสิตายไปแล้ว
ถอยออกได้เท่าที่เน็ตผมปล่อย
ผู้บ
ให้เครื่องที่กำลังเปิดเพลงได้นะครับถอยไกลกว่านี้บ่ได้
ย้อนไอ้เมาดีกรีก็เลยกลาย เป็น
อ้าว10 เมตร
โรคซึมเหล้า
อันนี้เป็นไฟของรถแห่นะครับเพลงเสียงเบียดสิออก หลายกว่าเพลงปกตินะครับผมเพราะว่ารถแห่เพิ่นได้ปรับปรุง หรือว่าได้จูนเพื่อให้มันกระแทกกระแทกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้อยู่ข้างทางไงนะครับ อาจจะมีเสียงรถ รบกวนแน่หน่อยนึงนะ
จึงเปียก
เช่นเดิมนะครับ เสียงกลางก็เป็นของดอก
นางำลงใส่ขี้ดิน
6.5 นิ้ว นะครับ
คือจึงนกตายตกต้นป่าปี
4 ดอกนะครับ ก็จะพุ่งได้ประมาณนี้นะครับ
เมื่อได้ยินคำว่า บ่ได้ฮักกันแล้ว
นี่ครับเสียงเบสครับฟังเอาเด้อครับ
เอาบ่สนกันแล้วมีแต่แนวนั้น
เป็นตู้หน้าเปิดนะครับ ขนาด 12 นิ้ว โดยไม้อัดที่ใช้ก็เป็นไม้อัดแท้เกรด
กักคำว่าไว้
A นะครับผม 20 มิล
ดนเติบว่าสันว่าก่อนสิมาจ้าเว้า
ผมว่าเบสประมาณนี้โอเคเลยครับ ตู้ขนาดเนี่ยสามารถยกคนเดียวได้นะครับแต่ว่าเสียงเบสได้ขนาดนี้ผมว่าโอเคเลยครับ
ว่านกเจ้าสิบินเจยเจิดนี้ หักเขานี่อยู่คนละกำไป
ฟังเอาเด้อครับ ฟังเอาเด้อครับ
ที่ข้างอกป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รถจะนาน้องใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจป้องปลิวหายไปตามปองความรักที่เคยได้จากน้องบินไป คือนกเจ้า
เดี๋ยวสิย่างเข้าไปใกล้ๆนะครับ
น้ำในใบบอนยังแน่นอนกว่าใจเจ้า
แต่ว่าคันเข้าไปใกล้คักหลายเนี่ยก็บ่ดีนะครับเสียงเบสมันดังแฮงเกินโทรศัพท์มันรับบ่ได้
ที่เฮายังคิดไปไกล อวดเป็นพญาตาส่องมองไกลว่าสิได้เป็นคู่มันมา ว่านกเจ้าบินเจยเจิดนี้หักเขานี่อยู่คนละกำไป ที่ข้างอป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รถจะนาน้องใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจป้องปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกหักอายบ
ไปฟังกันต่อนะครับ
่
กะฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยุงอายมันนกเจ้า
เศร้าสาเรวตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
คันเว้าจังสันก็ให้ยืนยันได้บ่นอนา
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยั เว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ทา
หอมแก้มอายได้บ่
ก็อายคนน้องไผสิกล้า
ครับผมสำหรับผู้ใดนะครับ สนใจตู้
นั่งฟังใส่ฝากฟังพี่
หน้าเปิดนะครับ ตู้ซับเบสหน้าเปิดขนาด12นิ้วไม้อัดแท้ตาภูเขานะครับ20มิลเกรด A ครับ เกรด A นะครับเกรด A นะครับ โซ่งานดิบนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ราคาก็ผมมีลิงก์ไลน์นะครับให้ add เขากับมาคุยกันนะครับ เพราะว่าที่บ่ได้บอกราคาไว้นี่ตู้แต่ละคนเนี่ยก็ สิมีสเปค บ่คือกันนะครับ ราคาก็เลยต้องไปคุยกันอยู่ในไลน์นะครับผม สำหรับใครที่บอกว่าคือบ่ลงราคาให้แหน่เพื่อสิเอาไปเปรียบเทียบกับหม่องอื่นสิได้มี การตัดสินใจนะครับว่าสิซื้ออันใดนะครับ ผมบ่ได้แพงนะครับ ราคาแต่ว่าเสียสละเวลานิดนึงนะครับ add ไลน์ผมมาแล้วเราก็ มาคุยกันนะครับ ในไลน์เพื่อคุยกันถือคอก็สิได้สั่งนะครับ อันนี้เป็นตู้ฟาดนะครับหาไปนะครับล้อทรง สำหรับมื้อนี้ก็เพียงแค่นี้เนาะครับผมเดี๋ยววันหน้าสิมีตู้สูตรใดตู้เบียร์สูตรใดตู้เสียงกลางแหลมสูตรใดก็ถ้าเบิ่งอีกรอบนะครับ ขอบคุณหลายๆคนนะครับ ที่กดติดตามนะกดแชร์หรือว่ากดถูกใจให้ช่องกับผมนะครับ PP DIY Channel นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ลงลำโพงซะส่วนใหญ่นะครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ